อ้าวน้องเมญ่ามาทำอะไรคะ มากินเครปเหรออ่ะเดินเข้าไปเลยค่ะ ไปสั่งเครปแล้ว เดินเข้าไปไม่ต้องถอดรองเท้าอ่ะพี่จ๋าคุยดิพี่จ๋า ชื่อพี่อะไรอ่ะ
เอาอะไรดีคะ
น้องเมญ่าเอาอะไรคะ
อะไรดีคะเอาเค้กเหรอคะหนูกินอะไร
ไหนพูดดังๆดิกินอะไรคะ
กินเค้กโอเคค่ะ
กินเครป กินเครปรสอะไรอ่ะ
กินเค้ก หนูกินรสอะไรคะ
กินเครปรสอะไร
หนูกินรสอะไรคะ
พี่ก็น่ารักด้วย
สตรอเบอรี่
อ๋อร้านดังจากรังสิตเลยเนาะ จากม.รังสิตเลยเนาะ สตรอเบอรี่แล้วก็รสอะไรอีกอ่ะ
อะไรอีกคะหนูอะไรอีกไหม
กินรสอะไรอีก แล้วก็ช็อกโกแลตไหม
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตด้วย ช็อกโกแลตด้วย ไปสั่งที่เคาน์เตอร์กันแล้ว ร้านน่ารักเชียว สาขาดังจากรังสิต โอ้ยอดขายวันละ100ชิ้นเลยนะเนี่ยน้องเมญ่า ไปนั่งรอตรงนู้นป่ะ ไปดูของเล่นป่ะ
นั่งรอก่อนนะคะ
ไปดูของเล่นตรงนู้นป่ะเนี่ยนะกล่องอะไรลูกไปดูดิ กล่องกระจกหรือเปล่า อือฮึไปเดินดูนู่นน่ะมีหนังสือด้วย อุ้ยร้านน่ารักแต่งตัวเหมือนแต่งแนว normal normal อะไรเนาะ เออ มาสมืดเชียร์ เมญ่า เอาเคฟใช่ไหม
น่ารักจังเลย รอแป๊บนึงนะ
เคฟไปดูก่อนเพราะพี่เขาทำเคฟเนาะ อือฮึ อือฮึมองพี่เขา ชื่อร้านเคฟคอนโด สาขาดังจากรังสิตมาเปิดที่คอนโดแถวบ้านเรานะเนี่ย อือ หือ ลองหาเคฟทุกวันเลย ยิ้มหวานให้พี่เขาหน่อย เดี๋ยวเห็นหน้าเคฟเนาะเดี๋ยวเห็นหน้าเคฟว่าเป็นยังไงกำลังทำอยู่ โอเคค่ะจี๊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  จี๊